วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงตัวการบิดคันเร่งของตัวมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะ คือการบิดของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามันจะมีระดับเกียร์ 1 2 3 ก็จริงใช่ไหมคะ แต่ว่าเวลาเราใช้อย่างกับมอเตอร์ไซค์เครื่องยนต์ทั่วไปอ่ะ การบิดทีนึงอ่ะหรือบิดค้างๆอ่ะ บางทีเราอ่ะยังไม่นิยมบิดค้างเลย เพราะว่าเดี๋ยวบางทีเครื่องมันจะพังได้ใช่ไหม มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็เช่นเดียวกันนะคะ จริงๆการบิดอ่ะเราไม่ต้องบิดจนมันสุดข้อมือหรอก เราอาจจะบิดสักครึ่งนิดไม่ต้องเต็มร้อย บิดสักประมาณแบบ 95 อย่างเงี้ยก็พอแล้ว เพราะว่าสิ่งที่เราอาจจะเห็นได้ก็คือบางทีเราบิดไปจนสุดแล้วอยู่ดีเบรกเกอร์มันตัดอ่ะ มันเกิดจากการที่เราอ่ะบิดจนมันสุดจนเกินไปเหมือนกับเครื่องยนต์จะใช้คำพูดยังไงดี เหมือนเราใช้มอเตอร์ไซค์ทั่วๆไปอย่างเงี้ย การที่เราบิดค้างๆไว้เมื่อไปเปรียบเทียบอ่ะ เครื่องอ่ะมันก็จะพังได้ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็เหมือนกันนะคะ เวลาบิดอ่ะให้บิดแค่ประมาณแบบ 95 ก็พอไม่ต้องไปบิดจนมันสุดข้ออย่างนี้นะ แบบคลายขึ้นมาอย่างเงี้ยก็ช่วยเนี่ยถึงเราจะบิดไม่สุดอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยอันนี้เนี่ยเราปล่อยลงมาเนี่ยมันก็ยัง 35 อยู่ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปบิดมันสุด เพราะว่าถ้ามันบิดมันสุดจนเกินไปอย่างเงี้ย ตัวเบรกเกอร์เขาจะตัดได้เนี่ยก็ปล่อยข้อมือลงมาให้มันเบาๆ อันนี้ก็จะทำให้เบรกเกอร์ไม่ตัดได้ ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งเนอะสำหรับคนที่บอกว่าขับมอเตอร์ไซค์พวกนี้อยู่ดีเบรกเกอร์มันตัดนะ ก็อ่อนข้อมือลงมาหน่อยเวลาบิดอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเนื่องจากมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเวลามันบิดหรือว่าเครื่องยนต์มันเป็นอะไรเอ้ยตัวชุดไฟมันเป็นอะไรอ่ะมันไม่เหมือนเครื่องยนต์ เวลาเราบิดไปมากๆ เครื่องยนต์ที่เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามันจะดังคึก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 แล้วคือเครื่องมันจะพัง แต่เนื่องจากมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี้ยเขาไม่มีเสียง พอวิ่งที่ไม่มีเสียงอันเนี้ยเราก็จะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าสิ่งที่รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าทำได้คือเบรกเกอร์เขาจะตัด ไม่อย่างนั้นถ้าเบรกเกอร์เขาไม่ตัดอะเครื่องมันจะพังได้ เหมือนกับมอเตอร์ไซค์เครื่องยนต์นะเนาะ แต่อย่างกับในนี้มันเป็นไฟฟ้าไง พอเป็นไฟฟ้าก็นี่แหละ ต้องใช้วิธีนี้ในการปลดข้อมือเอานะคะอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งเนาะของการขับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะ เอามาฝากไว้กันเพียงเท่านี้จ้ะ